It goes on and on and on.
On the clock, don't stop.
Remind me of
everything tonight.
On, on, yes, I'm in the zone.
I used to know.
I get a good feeling.
Dreaming about the things that we could be.
So it's gonna be forever. You already know.
That's what real me when I'm
in the spot.
Don't believe me, just watch.
Oh, is it too late now to say I need a one dance?
And then we start to dance and I'm singing like,
oh, I want something just like this.
Might be over now, but I feel it still.
ที่รัดทำนะครับก็จะเป็นเทคนิค semi open นะครับคุณหมอก็จะเปิดแผลแบบรูจมูกสองฝั่งนะครับแล้วก็แก้ตัดปีกนะครับจะมีรอยแดงๆตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็จมูกนะครับคุณหมอได้รองปลายกระดูกอ่อนหลังหูแล้วก็เนื้อเยื่อหลังหูนะครับป้องกันการทะลุนะครับแล้วก็ให้จมูกเราดูละมุนมากขึ้นแล้วก็ดูไม่แข็งจนเกินไปนะครับทำในราคารีวิวนะครับผมราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมถ้าใครไม่สะดวกรีวิวราคาเต็มก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับผมจมูกได้ ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ขวา